คุยค่ะแม่รับรู้ค่ะ และแต่เขาก็เลิกกันไปแล้วรอบนึงแล้วก็เขาก็กลับมาคบกันอีกเราก็ห้ามลูกแล้วแต่ลูกก็
อา อืม
ไม่ค่อยฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คอยถามเป็นห่วงเขาตลอดแต่เขาก็ไม่ยอมบอกความจริงว่าตอนหลังที่กลับมาคบกันเนาะเขาก็แบบ
อืม
เขาเหมือนกลัวแม่จะเป็นห่วงเขาก็จะบอกว่าเออดีปกติคุยปกติแต่ว่าเพื่อนเขาก็จะรู้
อืม น้องเห็นว่าน้องสาวก็รู้
คือน้องสาวก็รู้จากทางแม่พูดให้ฟังนี่แหละว่า
อืม
แม่ค่ะมี
เหมือน
ก่อนหน้าเราเขาให้
การคุยกันหลังบ้านไหมเห็นในแชทน้องบอกว่าพ่อของน้องอีคิวเนี่ยก็ห้ามในช่วงเวลาที่น้องโดนทำร้ายอย่างเงี้ยคุยกันหลังบ้านไหมคะ
ติดต่อกันตลอดนะคะ คือตัวแม่กับทางแม่คิวก็คุยกันตลอดเรื่องไม่อยากให้ลูกกลับมาคบกันเราคุยกันตลอดค่ะ
เขาให้เกียรติเราบ้างไหม
ค่ะอืม
แสดงว่าทาง
เขาใช่คือคุยกันตลอดคือแต่ด้วยตัวลูกอ่ะเป็นเด็กที่ดื้อดื้อทั้งสองคนเลยเขาก็พยายามจะคบกันให้ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ด้วยความที่ยังเด็กทั้งสอง
ค่ะ
ใช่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 ค่ะ
คือเราก็ไม่ได้อยากที่จะให้คบตั้งแต่แรก
คือเราไม่อยากคบเพราะเรากลัวมีปัญหาเราเคยพูดแล้วว่าแบบคือตัวน้อยคิวเขาเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงเขาแล้วเขาเป็นคนชอบยิงปืนเนาะคือในความที่เขาเป็นคนชอบยิงปืนเขาไปฝึกยิงปืนบ่อยๆอะค่ะเราก็กลัวว่าสักวันหนึ่งเกิดเขาแบบพกปืนมาแล้วแบบมาทะเลาะกันในห้องแล้วจะแบบอยู่กันสองคนโดยที่ไม่มีคนห้ามเกิดอย่างเงี้ยเราก็เคยเตือนลูกแล้วอะไรเงี้ยแต่ลูกก็บอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอกอะไรเงี้ยคือเขา
ค่ะ อา ค่ะ อืม
ค่ะ
ตอนนี้แม่ได้คุยกับทางครอบครัวของอีคิวหรือยัง
เรื่องอะไรคะ
หลังจากเกิดเหตุอะค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะ
อ๋อคือเจอกันอยู่แล้วก็คุยยังคุยกันอยู่แต่เรื่องที่เรื่องข้างหลังเรายังไม่ได้คุยกันเพราะว่าเราขอทำศพลูกก่อนนะคะ
เบื้องต้นได้รับคำขอโทษจากครอบครัวเหรอ
นะ เขาขอโทษเขาขอโทษเขาขออโหสิกรรมให้เราอยู่เราเข้าใจว่าเออเหมือนเขาก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นล่ะในความรู้สึกของเราที่เป็นแม่แล้วเขาก็ต้องเสียลูกชายเหมือนกันเนาะ
อืม เห็นบอกว่าวันที่เกิดเหตุอะค่ะคุณแม่ไปถึงก่อนแล้วก็ครอบครัวของอิคคิวตามมาทีหลัง
แต่เรามีการโทรหากันตลอด
เพราะว่า
เพราะด้วยความที่ติดต่อลูกไม่ได้กันตั้งแต่คืนก่อนหน้านั้นแล้ว
คือทั้งสองครอบครัวติดต่อ
ตอนนั้นสังหรณ์ใจไหมคะคุณแม่
สังหรณ์เออคือตอนแรกยังไม่สังหรณ์ใจเพราะว่าจีจี้เขาก็จะแบบอ่าเดี๋ยวเขาจะโทรกลับ3-4
กันไม่ได้
ชั่วโมงจะโทรกลับแต่พอมันหลายชั่วโมงขึ้นเราไลน์เขาก็ไม่อ่านอะไรเงี้ยเราก็เริ่มเอะใจอะไรเงี้ยค่ะจนตอนเที่ยงเราก็เลยพยายามขับไปดูอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็มีคุยกับพ่อแม่เขาตลอดนะ
อา ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นพ่อแม่เขาบอกยังไงคะบอกว่า
อ่า
EQ ก็หายไปหรือว่าบอกยังไงไหมคะ
ใช่เขาบอกว่าอีคิวไปหาจีจี้อยู่กับจีจี้นั่นแหละแล้วเขาก็ติดต่อตัวอีคิวไม่ได้เขาก็เลยเหมือนรบกวนให้เราอะโทรหาจีจี้ให้หน่อย
อา
แล้วตัวเขาอะจะให้เราบอกจีจี้ว่าให้ติดต่อให้อีคิวติดต่อกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีอะไรเป็นสังหรณ์ใจมาก่อนแต่ว่าอีคิวมาทำที่
อืม
ก็ไม่สังหรณ์ใจนะเพราะด้วยความที่ตอนกลับมาคบกันตอนหลังพอเราถามลูกลูกก็บอกว่า คุยกันดีมีความสุขเขาก็ยังแบบไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่พัทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือลูกเราก็ไม่อยากพูดให้เราไม่สบายใจ
น่าจะอย่างนั้นด้วยเพราะว่าพอเราได้ยินทางเพื่อนเขาพูดว่าเออหลังๆเขาก็กลับมาทะเลาะกันอะไรประมาณนี้เราก็เพิ่งมารู้ตอนที่เราไปเจอเนี่ยเราก็ได้คุยกับเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวแม่ไม่ได้มีเบอร์เพื่อนเขาโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะคุยกับจีจี้เอง
ค่ะ ในหัวอกความเป็นแม่อะค่ะลูกสาวเรารักเขาด้วยความรักบริสุทธิ์เลยแต่ว่า
ค่ะ
โดนถูกทำร้ายทั้งร่างกายและสุดท้ายต้องมาเสียชีวิตอะค่ะแม่อยากบอกอะไรตรงเนี้ย
อืม คือจริงๆมันก็สูญเสียทั้งสองคนเนาะเราฝั่งเราเราก็เสียใจแล้วก็ฝั่งเขาก็เสียใจนะเพราะเราก็พยายามห้ามลูกเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้มันก็เลยเหมือนพูดอะไรไม่ออกอะเราก็ยังเดี๋ยวเรื่องข้างหลังเราก็คงค่อยไปคุยกันก่อนว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้คือต่างคนต่างก็ไปส่งลูกให้ไปขึ้นสวรรค์ไปอะไรก่อนเนาะ
อยากบอกอะไรน้องจีจี้คะถ้าน้องรับรู้
ก็หนูก็ไปสบายแล้วเนาะหนูก็ไปเกิดไปเป็นนางฟ้านะลูก ให้ลูกไป หมดห่วง แม่แบบจะพยายามทำให้ดีที่สุดอะค่ะแม่ก็จะ
อืม
พยายามส่งศพน้องให้ไปดีที่สุดอะค่ะ
อืม
อ่ะ
แม่คะตอนนี้ตำรวจเขายังไม่ได้สรุปว่าเป็นอีคิวหรือว่ามีบุคคลที่สามแต่ตัวแม่เนี่ยแม่คิดว่ามันมีบุคคลที่สามไหมหรือว่า
ยัง ไม่มีอยู่แล้วค่ะไม่มีอยู่แล้วค่ะ
อืมเป็น
มั่นใจว่าไม่มี
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องคนสองคน
ใช่เพราะว่าเป็นเรื่องที่น้องเขาทะเลาะกันนี่แหละค่ะเพราะว่าปกติเขาก็ทะเลาะกันอย่างนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องที่เคยโดนทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอจะทราบสาเหตุไหมคะที่เขาต้องทำร้ายร่างกายน้องเนี่ยเพราะอะไรหึงหวงหรือเพราะเขาอารมณ์ร้อนหรือเขาระบายอารมณ์ลงกับน้อง
น่าจะหึงหวง อาจจะมีหึงหวงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อารมณ์แบบ
ตัว ตัว
อาจจะวัยรุ่นน่ะเนาะคะ เขาก็จะอารมณ์ร้อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวของผู้ชายไม่ได้ป่วยเป็นอะไรใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ได้ป่วยนะคะ
อันนี้ไม่ทราบนะว่าเป็นอะไร
อันนั้นเราไม่ทราบแต่เรารู้ว่าเขาเป็นคนบางครั้งเวลาเขาโมโหเขาก็จะอารมณ์รุนแรงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
แต่พ่อเขายอมรับว่าลูกเขาเป็นคนรุนแรงที่เมื่อเช้าที่คุยนะครับ
อาๆไป
พ่อ
เขา
ขึ้น
ยอมรับว่ายังไง
ก็ยอมรับว่าเอาลูกไม่อยู่อยู่แล้วแล้วเป็นคนรุนแรงเขาก็ยอมรับ
ตัวพ่อแม่เขาก็ ด้วยความที่ลูกก็อาจจะเหมือนอาจจะเลี้ยงลูกมาแบบตามใจนิดนึงก็เลยแบบพอถึงจุดหนึ่งก็ลูกเขาก็แบบอาจจะระงับลูกไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีความเรารู้ว่าเนาะอีคิวเนี่ยชอบเล่นปืนเราเคยบอกฝั่งนู้นไหมคะว่า กลัวไม่อยากให้อีคิวพกปืนหรือว่า บอกกับเขาบ้างไหมคะ
คือไม่เคยพูดเพราะว่าเราก็คิดว่าพ่อเขาคงอาจจะแบบถึงเวลาไปยิงปืนแล้วก็คืออ่ะเวลาเสร็จแล้วก็คืออ่ะต้องเอาปืนเก็บกลับบ้านอะไรประมาณนี้อันนี้คือในความคิดแม่เนาะเราก็คิดว่าอย่างนั้นเราก็ไม่คิดว่า
อาๆ
ว่าตัวลูกเขาว่าจะสามารถพกปืนมาอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตรงนี้แม่ก็เกิด
คือปกติเขาเคย
อ่า
ความคาใจ
พกปืนมาตลอดหรือว่าอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่ที่เห็นที่จีจี้เคยไปฝึกยิงปืนกับเขาอะค่ะเขาก็จะพกไปตอนที่เขายิงปืนนะคะ
อ๋อจีจี้ก็ไปด้วย
อา
จีจี้ก็ไปด้วยช่วงนั้นจีจี้ก็ไปด้วยล่าสุดก็ยังมีน่าจะไปด้วยกันนะคะที่ไปส่งหลังจากสงกรานต์แล้วไปฝึกยิงปืนด้วยกันแต่เราก็คิดว่าตัวลูกเขาก็คงแบบให้คนขับรถเอาไปเก็บที่บ้านอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่คิดว่าเหมือนเขาจะพกติดตัวมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ตัวแม่ติดใจไหมคะเรื่องปืนเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ก็แค่แบบ
คือน่า จะสรุปกันได้แล้วแหละว่าการตายอ่ะเป็นเรื่องที่ฆาตอะไรเงี้ยแต่เรื่องที่ติดใจอ่ะคือเรื่องที่แบบพ่อเขาอ่ะสอนลูกมา
ไม่ค่ะ หมายถึง
การควบคุมปืนการควบคุมตัว
เลี้ยงลูกที่ผิด ให้ลูกคิดว่าพ่อมีอำนาจแล้วให้ลูกพกปืนอย่างเงี้ยในสังคมไม่ควรจะมีอีกแล้ว
อื
ลูกไม่ถึงอายุ17แทนที่จะเตือนตัวเองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
อืม
ควรจะเตือนลูกว่ายังไม่ถึง อายุนะที่จะพกปืนที่จะมาหัดยิงปืนมันเข้าสนามปืนไม่น่าจะได้อยู่แล้วอันเนี้ยผมก็ไม่ค่อยรู้กฎหมายนะแต่ว่า
อืม
โดยความคิดอ่ะมันไม่น่าจะเข้าได้อ่ะ
อืม
เออมันไม่ได้ไปฝึกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ในทางกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอาวุธปืนเนี่ยมีทะเบียนแต่ถ้าเป็นบุคคลอื่นนำไปใช้และไปใช้ก่อเหตุจนเกิดการเสียชีวิตเนี่ย
อืม
เจ้าของปืนเนี่ยอาจจะต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยตรงนี้พ่อมองว่ายังไงคะ
อืม ดีครับให้คนที่มีปืนนะเขาก็ต้องรับผิดชอบของเขาเพราะว่าปืนมันเป็นสิ่งอันตรายอยู่แล้วเขาควรชดใช้ตรงนี้แหละ
อืม
พอจะทราบไหมคะว่าปืนเป็นของใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปืนอันนั้นชัดเจนแล้วไหมคะว่าสรุปเป็นปืนของใครอะตอนนี้
จากที่ผม คุยกับตำรวจนิดๆอ่ะเขาก็บอกว่าเป็นของพ่อ
อืม
คือยิงแล้ว
แต่อันเนี้ยเขายังไม่แถลงการณ์นะเราก็พูดได้แค่นี้ว่าเราคุยแค่นี้
ค่ะ
แต่
อืม
เราทราบเรื่องการขู่ฆ่ามาก่อนไหมครับ
ได้คุยกับคุณพ่อเขายังคะว่า
เขาไม่เคยขู่ฆ่า
ที่น้องบอกว่าเคยเอาปืนจ่อหัวตอนนั้นมันเป็นเหตุการณ์อะไรคะแม่
อ๋อ เขาอาจจะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมโอเคโอเค
แล้วที่เคยมีว่าเอาปืนมายิงจนทะลุผนังทะลุอันนี้เคยเล่าให้ฟังไหมว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เหมือนเขาก็เคยเล่าว่าแบบเอาเหมือนมาขู่ๆแบบว่าเหมือนมา จะจ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็คิดว่าเขาคงไม่น่าจะทำจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่า อยู่ในบ้านพ่อแม่เขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ฝ่ายชายเขาเคยรับปาก
อันนั้นคืออยู่ในบ้านพ่อแม่ของEQ เหรอคะ
ค่ะตอนนั้นที่เคยทะเลาะกันนะคะ
ที่จ่อเอาปืนจ่อหัวนั่นคือ
อันนั้นคือเหตุการณ์ก่อนหน้านู้นแล้วนะคะ
อ่าใช่ตอนนั้นคือเหตุการณ์อยู่ในบ้านพ่อแม่เขา
อา อาค่ะ
อืม
แล้วพ่อแม่เขาห้ามปรามอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
แล้ว
เขาก็ห้ามลูกเขานะคะเขาห้ามลูกเขาอยู่อะค่ะ
อืมอืมอยากฝากบอกอะไรถึงตำรวจไหมคะให้เร่งคลี่คลายเรื่องอะไรยังไง
อืมค่ะ เออก็ขอความเป็นธรรมแบบว่าเออให้แบบ ดำเนินคดีตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เราจะยอมความไหมครับเกิดฝั่งนู้นมีการขอเจรจาหรือขออะไรต่างๆมา
ถ้าเจรจากันโอเคอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องแบบเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยเพราะเราก็เข้าใจความสูญเสียเขาแล้วตัวแม่กับตัวทางครอบครัวก็คุยกันมาตั้งแต่ลูกคบกันเราคุยกันมาตลอดไม่ใช่เราไม่คุย
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
คุยกันดีมาตลอดแล้วก็ไม่ได้ยินยอมให้ลูกแบบ
พบกัน
มาคบกันอะไรเงี้ยค่ะเออแต่ด้วยความ
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าอาจคุยกันแล้วแบบไม่ลงรอยอะไรเงี้ยก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะอา
ค่ะขอย้อนกลับไปวันที่แม่เอะใจมีลางสังหรณ์อะไรไหมคะทำไมนอกจากติดต่อไม่ได้ทำไมถึงมีลางสังหรณ์อะไรไหมคะวันนั้นถึงขึ้นไปที่ห้อง
ใช่เพราะว่าปกติจีจี้ไม่เกิน5-6ชั่วโมงเขาต้องโทรกลับแม่หรือถ้าเกิดเขาทำงานอยู่เขาจะบอกเออแม่เดี๋ยวหนูโทรกลับนะ
อืมอืม
ก็จะไลน์คุยไลน์บอกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนั้นคือไม่อ่านไลน์โทรไป ตั้งแต่3 ทุ่ม5 ทุ่มก็ไม่รับเที่ยงคืนจนเรานอนตี 2ก็ยังไม่รับตื่นมาตอนตี 5อย่างเงี้ยอ้าวทำไมลูกยังไม่รับสายไม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่อ่านไลน์เราเลยเราก็เริ่มเอะใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมวิค่ะ
จนถึงประมาณเที่ยงเราก็เลยขับรถมาหาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ